สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเจฟฟรายอีกแล้ว
กับ deck อะไร
deck pastel palette
Palace ก็เป็น deck ที่เป็นกระแสกันมาก เพราะว่าหลายคนถกเถียงกันเยอะว่าเก่งไม่เก่ง เดี๋ยวเรามาลองเสนอแนวทางให้ดูว่ามันเก่งหรือมันไม่เก่งนะครับก็เดี๋ยวเราดู
โอเค
deck profile เรากันก่อนนะครับ
ก็ตัวเริ่มก็เป็นของมันเลยดีกว่า
แนะนำว่าเป็นของมันเพราะว่ามันสำคัญมากๆในทีมนะ trigger ก็ใส่เป็นดอ5 UC แล้วก็คีย์7นะครับ
ทำไมถึงใส่เป็นอย่างนี้
ถามว่าทำไมใส่อย่างนี้เพราะรู้สึกว่า คีย์6อ่ะ มันปิดเกมช้า แต่ก็อยากได้ดอมาลักไก่ มาแบบเพิ่มหาของ ก็เลยคิดว่าสำหรับคีย์7ดอ5ก็ไม่ได้คีย์เหล็ก
โอเค
คือหรือว่าใครจะเป็นคีย์6ดอ6ได้คีย์8ดอ4ได้ที่ประมาณนี้ balance ดีสวยคิดว่าสวยดีคิดว่าสวยดีเป็นเลขคีย์สวยดี ต่อไปเริ่มต้นเกมหนึ่งเลยใช้ความรวดเร็วนะ ก็ใส่คุณ อายะนะครับ4ใบ คนนี้บอกก่อนว่าตอนลงครับช่อง van และ rear นะเปิด7ครับหาการ์ดที่ติดตัวเองหรือว่าอายะเนี่ย1ใบขึ้นมือถ้าเอาขึ้นมือได้ที่มือหนึ่ง
ก็คล้ายๆตัวทิ้งสไตล์
ประมาณนั้น
ในบล็อกถัดไป
ใช่ครับแค่เปลี่ยนจากเปิด5เป็นเปิด7 แทน
เปิด 7แทน ถือว่าก็โอเค เพราะว่าเกรด3 deck นี้มันจะน้อยอยู่แล้ว
มันน้อยใช่เอาต่อไปครับเป็นคุณยามาโตะมายะของเรา
คนนี้คือแบบเป็น best waifu ของริว
ใช่แล้วมันบอกว่าตอนลงสนามครับเปิด top 3ใบครับหาพาสเทล3ไม่เกินนะที่ดูทั้งหมดอ่ะเข้า soul ได้ ที่เหลือก็เอาไปไว้ใต้กล่อง
ก็ถ้าโชคดีหน่อยก็เจอ3ใบเลย
3 ใบเลยก็จะได้รีดเร็วๆ
ก็ ดีเร็ว
ก็ใส่ไว้4นะ แล้วก็ต่อไปนะก็จะเป็นอีบุนะครับจังนะคนนี้บอกว่าตอนลงสนามก่อนครับช่อง rear soul charge 1ครับส่วน text ล่างบอกว่ามิวนะในช่อง rear อยู่ดีนี้ครับถ้าเห็นพาสเทลนะใน soul ชื่อต่างกัน5ใบมันสามารถได้รับ skill intercept จากแถวหลัง ก็คือเอาไว้เป็นเกมรับที่ดีนะก็คือขึ้นไปเซฟได้
เสร็จมือด้วย
เรื่อยๆ ใช่เซฟมือด้วย
ก็ใช้ได้อยู่นะ
เริ่มต้นที่เกรด2ใบแรกเป็นคุณอายะวันนี้บอกว่าตอนลง van หรือ rear นะครับหาการ์ด1ใบที่เป็นพาสเทล1พาสเทลอ่ะจาก deck เข้า soul ได้เลยแต่ว่าชื่อการ์ดใบนี้เนี่ย1 turn ใช้ได้แค่1ครั้ง นะครับ ก็ใส่กัน4ใบไปหาของดีๆเร็วๆตัวหนึ่ง ต่อไปเป็นคุณฮินะครับ ฮินะบอกว่าตอน text van และช่อง guardian นะมันจะบวก power 5,000 แล้วก็ shield 5,000 ถ้าเห็นพาสเทลใน soul ชื่อต่างกัน5ใบ เทคล่างครับบอกว่าเมื่อตีครับ counter blast 1ครับเอา target พาสเทล2ใบในหลุมที่เป็นพาสเทลก็คือเอา1ใบขึ้นมือเอา1ใบเข้า soul นะครับ แป๊บนะ มันบอกว่านำไม่เกิน1ใบขึ้นมือนะแล้วที่เหลือเข้า soul แปลว่าต้องเอาเข้า soul แต่ว่าถ้าเอาขึ้นมือใน soul ก็ไม่ต้องเอาเข้าก็ได้นะครับก็ใส่ไป4เอาไว้เติมมือได้วนได้ ต่อไปเป็นคุณจิสซี่จิซัตโต
เออทำไมตัวนี้ถึงใส่สาม
ถามว่าทำไมใส่3ก็เรามีออเดอร์ที่จะสามารถวนได้
โอ้
แล้วก็เราลดที่ตรงนั้นอ่ะที่คนนี้ไปใส่ออเดอร์ก็ทำให้วนได้ดีขึ้นคนนี้ครับบอกว่าเทคช่อง van ก่อนครับถ้าเห็นพาสเทลใน soul 5ใบที่ต่างกันนะ ตัว vanguard ที่เป็นคุณอายะเนี่ยจะบวก 5,000 ส่วนเทคล่างครับบอกว่าช่อง van และ rear ครับเขาสามารถเอาการ์ด1ใบนะที่เป็นพาสเทลในมือครอบ soul แล้วก็เอาการ์ดใน soul 1ใบที่เป็นอะไรก็ได้ขึ้นมือ ก็สุดยอดครับเผื่อบางทีคุณอิบุชาร์จ
ยอด
PG เข้าไปแล้วก็ switch dam เลยเราซื้อ soul กับมือได้เลยก็ใส่ไป3ใบนะ ใครจะใส่สีก็ได้ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นเกรด3ที่เป็นคุณอายะเหมือนกันมันบอกว่า ช่อง van ก่อนครับ continue ใน turn คุณถ้าเห็น soul ที่เป็นพาสเทลชื่อต่างกัน5ใบมัน all board ของเราเนี่ยจะบวก 5,000 แต่ว่าถ้าเห็นเป็น8แทนเนี่ยมันจะบวก 10,000 ก็คือตีแรงๆได้ใจความเทคล่างครับ counter blast 1 active ช่อง van เราสามารถสั่งใช้เพลงจากใน deck หรือในหลุมได้ที่เป็น pastel palette นะ เกรดไม่เกิน van
ก็คือเทคข้างล่างอาจจะเหมือนกันทุกตัวเลย
แทบจะเหมือนกันทุกตัว
เกรดสาม
ก็ไม่ได้แทบเหมือนกันทุก
เหมือนเลยเนาะใช่ไหมเทคล่าง
ก็ ใส่4ใบต่อไปไปดูออเดอร์ครับเริ่มต้นที่เกรด1ก่อนจริงๆเกรด1ก็ใส่มาเป็นออเดอร์ใบแรกคนนี้บอกว่าถ้ามีโอกาสได้ใช้ก็จะดีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเขาบอกว่าตอนลงสนามครับถ้าคุณมี unit พาสเทลเนี่ยอยู่ในช่อง van หรือ rear นะครับจั่ว2ใบทิ้ง1ก็เติมมือได้ต้นเกมถ้าได้ใช้นะ ต่อไปเป็นใบนี้ก่อนใบนี้ถามว่าใส่มาทำไมสำหรับคริสนัมิวสิกคริสนัมิวสิกครับบอกว่าถ้า vanguard ของคู่แข่งนะครับเป็นเกรด2หรือสูงกว่าอแถวหน้าเราจะบวก 5,000 ส่วนเทคล่างครับบอกว่า เมื่อลงครับ soul blast 1เปิด top 5เอาอะไรก็ได้1ใบขึ้นสู่มือก็เอาไว้แก้ในช็อตมือบิดได้ดีพอสมควรช็อตเกมแห่บางทีออเดอร์ใบต่อไปไม่ขึ้นก็คือใบนี้ ใบนี้บอกว่าactive ครับเราถ้า vanguard เราเป็นอายะนะหรือคือเป็นอายะเกรด2หรือเกรด1ก็ได้เกรด3ก็ได้เราสามารถทิ้งมือ1ครับหาคุณจิซี่ก็คือไอเกรด2ที่เราบอกใส่3เมื่อกี้นะครับคนนี้ จากเลข1ใบลงมาช่อง rear ได้และช่อง rear ตัวนั้นอ่ะจะกลายเป็น van circle นั้นจะกลายเป็น vanguard ก็เอาไว้วนได้แล้วก็เอามาตีต้นเกมได้
แค่ circle ใช่ไหม
circle ใช่ครับ circle นั้นจะกลายเป็น vanguard
ก็คือถ้าพี่เดียลงข้างหลังปุ๊บข้างหลังจะกลายเป็น van ก็โง่
ใช่ใช่แล้ว มันบอกว่าบังคับลงแถวหน้าด้วย
<laughs> ต้องแถวหน้าเท่านั้น
ต้องแถวหน้าเลยนะครับก็มันเป็น active เราสามารถ switch rear อะไรพวกนี้ก่อนได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ออเดอร์สุดท้ายเป็นออเดอร์เกียร์3ใบนี้ครับบอกว่า ถ้า soul เรามีพาสเทลชื่อต่างกัน8ใบ ตัว vanguard แล้วครับที่เป็นชื่ออายะเนี่ยจะสามารถตี unit ของแข่งได้ทั้งบอร์ด
ก็เหมือน Acupade
ใช่ก็ตีได้ทั้งบอร์ดก็เอาไว้ล้างบอร์ดล้างอะไรใส่มาใบเดียว
อ้าวนี่เหมือนเราย่อแต่เก่งกว่านี่
<laughs> ก็ถูกเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู combo กัน
<laughs> ไป
บอกเลยว่าโหด มาเริ่มต้น combo เลย combo deck นี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่เกรด1เลยถ้าทำได้อะบอกเลยว่าสุดยอดเริ่มต้น turn นี้ ride เป็นคนนี้ใช่ไหม
อือฮึ
ทีนี้เนี่ย deck นี้ต้องบอกก่อน concept เรามันต้องมี soul 8ใบให้เร็วที่สุด
โอเค
เรา ride ปุ๊บเราได้แล้ว soul พาสเทลคนแรก เปิดเทคหาเลยครับ เปิดเจอสมมติเปิดเจอหาเจอตัวเองก็ทิ้งไปเลยก็ได้ เพราะแบบบางทีเราเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าเรามีคุณจิสโตะทิ้งจิสโตะได้เลยไม่มีปัญหา โอเคสมมติเราเปิดเจอนะก็คือทิ้งจิสโตะไป ทิ้งจิสโตะไปปึ๊บ ปุ๊บโดน dam ทั่วไปโดน dam ไปสัก dam หนึ่งเราเริ่มก่อนนะโดน dam ไปโป๊ะ
ไม่ได้
turn ต่อไป
9ออกโซเดส
เราสามารถ ride คนนี้ปึ๊บ เลือกการ์ดจาก deck มาได้เลย1ใบในซีโซไม่ซ้ำแต่ว่าเรามีเคส บอกอีกทีตอนเกรดหนึ่งก่อนตอนเกรดหนึ่งเราสามารถถ้าเรามีคุณ มายะนะคุณสามารถลงมาก่อนได้เพื่อเปิดเช็ค top ให้เป็นอะไรก็ได้ก่อนสมมติผมเปิดบอร์ดเลยผมเปิดมาไปอย่างนี้สมมติเปิดบอร์ดมามีใบเดียวให้เอาเข้าไปเลยใบหนึ่ง ปึ๊บที่เหลือก็ไปใต้กล่องไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ตั้งไว้หลังนะเดี๋ยวกลัวเขาตี ก็ประมาณนี้สำหรับเกรดหนึ่งคือถ้าคุณขึ้น2ใบเนี้ยแนะนำว่าให้รีบลงไปเลยแต่ให้อยู่แถวหลังนะเพราะว่ามันจะช่วยเติม soul ได้ทั้งคู่เพราะว่าตอนเราเริ่มเกรด2เนี่ย คนนี้เนี่ยจะสามารถหาอะไรก็ได้ที่ไม่โชที่ไม่มีใน soul เพื่อช่วยเราได้ต่อไปทีเนี้ยเราหาอะไรที่มันหายากๆเข้า soul ก่อน แนะนำว่าให้เป็นออเดอร์เกรดหนึ่งเลยเข้าไปใน soul ถ้าไม่ได้ใช้ต้นเกมนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะไม่ขึ้นก็เอาเข้า soul ไปเลย ทีนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะใน soul เราจะมีละ4ชื่อ ใน soul เรามี4ชื่อแล้ว
บวก5นะ
ต่อไปครับช็อตนี้เนี่ยถ้าเรามีออเดอร์แนะนำว่าควรจะมีนะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ว่าแนะนำให้มีถ้ามีก็เอาเลยครับวางไปเปิ่มทีนี้เราทิ้งมือหนึ่งครับเหมือนเดิมคุณจะทิ้งอะไรก็ได้ คุณทิ้งออเดอร์ไปเลยก็ได้หรือคุณทิ้ง quick shield สมมุติทิ้งไปหนึ่งทิ้งอีฟไปครับปึ๊บทิ้ง หาจิโซครับจากใน deck หนึ่งใบลงบอร์ดโป๊ะ
5แวน
ลงมาตรงนี้ทีเนี้ยคุณจะสนจะได้ครับเล่นต้นเกมเบาๆไปเลย
ที่
เล่นเตียงนี้ไปเลย
3
ก็ได้ แล้วลองก่อนก็ได้เตียงอย่างนี้
เดี๋ยวพี่น้องขอดูเบสเร็วที่สุด
ได้อะไรก็ได้ครับได้บอร์ดมา ได้บอร์ดมาโป๊ะโป๊ะไม่มีอะไร
พลังข้าง 3 3 2 คิ
อย่างที่เห็นเรามี soul สี่แล้ว turn หน้าครับ
น้อง
เริ่มมา
น้องปล่อยเดี๋ยวน้องปล่อยเบสเร็วที่สุดนะ
เข้า turn จั่วมาปุ๊บไม่มีอะไรเรา ride เกรด3โป๊ะ
ออกแม่งมาทุกวันจริงว่ะ
เราจะเห็น5ไส้แล้วถูกไหม ทีนี้แหละไฮไลท์เราจะสำคัญตรงนี้แล้วเพราะว่าใน soul เนี่ยในหลุมเนี่ยเรามีออเดอร์เกรด2แล้ว
ต้องมีค่าที่มีสิ่งนี้
ทีนี้เหมือนเดิมครับถ้าพยายามให้คุณมีฮินะบนบอร์ดบนมือ ลงบนบอร์ดก่อน
นี่หมด
ลืม dam turn ที่แล้วสมมติตกสัก dam หนึ่ง ตกสัก dam หนึ่งนะ กดเทคคุณ
5 8 2 ที่
อายะก่อนหนึ่งความ หาออเดอร์เหมือนเดิมครับใบเดิมมาเลยจาก deck วางไว้ ก็คุณจะส่งเหมือนเดิมก็วางไว้ช่องเนี้ยเหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไร ต่อไปเนี่ยก็เหมือนเดิมเล่นเรื่อยๆลงมาคนนี้ก็ได้
อ่ะฟอร์สฟอร์ส
แนะนำนะ
แนะนำนะฟอร์หนึ่งเหรอ
force หนึ่ง force หนึ่ง
ฟอร์ทูเป็นไง
force two เล่นได้ครับแต่ว่าอาจจะถ้าเราได้ไม่ได้คมเท่าไหร่อาจจะกัดง่าย
ห้าแดมนะ
ปุ๊บ5-5แล้วทีนี้ออบอร์ดเราจะบวก5จากคุณอายะแล้วให้ลงตัวนี้มาสมมติชาร์จสวย
เแล้ว
สมมติชาร์จสวยเลยชาร์จอย่างนี้
แรก ผ่านเลยผ่านเลย
ชาร์จสวย6 ชื่อ
ปล่อยพี่ก็ตายดิพี่
ทีนี้
อ๋อลืม
เราก็เล่นเหมือนเดิมนะ เอาคนนี้ตีก่อนก็ได้ ปึ๊บหนึ่งความ
นับแล้ว
เอามือหนึ่งใบเอาหลุมหนึ่งใบก็ เราเห็นแล้วว่าเมื่อกี้เราทิ้งคุณอายับคุณทิ้งอิบุใบคุณเอามีกิฟต์เอ้ยคุณมีออเดอร์เอาขึ้นมือเอาเข้า soul ทีเนี้ยคุณก็จะมีชื่อซ้ำ2 4 6 7แล้ว เหมือนเดิมครับก็ตีไป เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไร ไดมาได โกงเลย ไดโกง
ได้สวยไป
ได้สวยอ่ะมันถือว่าเราได้บอกมาตลอด
อ่าเดี๋ยวเราได้บอกนะ
อ่ะ ปึ๊บทีนี้เนี่ย จบ turn ก็อันนี้ลงหลุม เกมหน้าเราต้องทำยังไงต่ออ่ะเรามีวิธีครับเพราะตอนนี้เราที่เห็นคุณทีน่าเราไม่ได้อยู่ใน soul นะให้เราคุยทำ
เสียบทิ้งไปเลย
เสพได้แต่ว่าถ้าไม่มีในมือนะถ้าไม่มีทีน่าในมือเก็บเอาไว้ ก่อนเพราะนางค่อนข้างเก่ง ทีนี้เนี่ยเห็นเจโซไหมมันอยู่ในบอร์ดเราจะสามารถมีออเดอร์ สั่งใช้ได้ตลอดเพื่อที่จะหาคนนี้ได้ตลอดทีนี้เราสามารถมีการ์ดเสพได้ประมาณนี้แล้วจากบอร์ด
26
เสพทิ้งไปได้เลย
38
ทีนี้ก็จะไปจากมือตอนกาดอ่ะสมมติตกสัก 2 dam
แล้วนะ ศูนย์ไปกี่ตัว
ปึ๊บปึ๊บ
ศูนย์ไปสามเหรอ
อ่ะตก2 dam ไม่มี trig นะ
สามมันโนร้อยอะ
นี่ trig เลย turn เนี้ยเราต้องเล่นยังไงเพราะว่าตอนนี้เห็นไหมเรามี soul 7เราแคบแล้ว อ่ะ soul 7 ทีนี้เราต้องมาเช็คครับว่า
หน่วย มันจะได้แค่พอใบเดียวก็ได้
ตอนนี้เราขาดอะไร
ไม่
อ่ะ
ตี
คุณเริ่ม turn มาครับคุณอาจจะ ride เป็น ride ทับตัวเองก็ได้ อ่ะ ride ทับไปเปิม มันจะมี soul ซ้ำใบหนึ่งช็อตนี้แหละสำคัญเพราะว่าคุณอ่ะต้องเลือกว่าจะเล่นออเดอร์นี่หรือว่าออเดอร์นี่
นี่สุดตีเศษ
เพราะว่าถ้าคุณอยากล้างบอร์ดคุณต้องใช้ออเดอร์เกรด3ถ้าคุณอยากเล่นเกมต่อด้วยอยากได้เติมมือคุณต้องใช้ออเดอร์เกรด 2 แต่ทีเนี้ยอย่างที่เห็น
ตามไอโอก็ได้
soul เราติดชื่ออยู่ใบหนึ่ง ทีนี้เนี่ยแนะนำว่าควรจะมีนะ เกรด2มาช่วยแก้แต่จริงๆถ้าเล่นๆไปน่าจะมีอยู่แล้วให้มาช่วยแก้ให้เราทำการลงนะตั้งแล้วแต่เลยว่าจะลงตรงไหน
นะมันดูแบบมันเป็นคนละแนวไปแล้วอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้ครับ เอา soul หนึ่งใบเข้าก็ทีเนี้ยเราขาดใครอ่ะขาดคุณ
ไอโต
มายะ ไม่ได้ โอเคอยู่ดีอ่ะขาดคุณมายะก็เอามายะเข้า soul ไปเลยก็ได้ ปึ๊บทีนี้ก็จะเห็นนะว่า soul ครบ8แล้ว2 4 6 8ใช่ไหม2 4 6 8 8แล้ว อ่ะก็ง่ายๆได้ใจความ
กลับไม่พอเลย ไม่พอ โอเค แต่ไม่พอนอกจากอยู่ดี
นับผิดคนคนหนึ่งก็8แล้วเหมือนกันเพราะมีออเดอร์
แปะแล้วพวกแล้วมีออเดอร์
ทีนี้แหละเหมือนเดิมเลยก็ได้เราสามารถเลือกได้แล้วอย่างที่บอกคุณจะเลือกใช้ออเดอร์อะไรก็ได้แล้วตรงนี้ ผมอาจจะใช้ออเดอร์เจสซี่เหมือนเดิมก็ได้ ก็ทิ้งมือไปลงทับมาได้เลยครับไม่มีปัญหา แล้วก็เหมือนเดิม เมื่อ turn ที่แล้วเราขุดอีบุมาแล้ว ลงไปครับ soul charge หนึ่งสมมติ soul charge เป็น trigger
100 ตัว
เข้าไปปุ๊บอ้าวเป็น trigger
ไอเหลืองอยู่ไหนอะ
ช็อตนี้แหละครับ คุณกด text van ของจิสโตได้ คุณก็เอามืออะไรก็ได้ครับสมมติอาจจะเป็นใบนี้ เข้า soul ไป เอาขึ้นมาใบนี้ก็ได้ ได้ชิว15,000ขึ้นมือ ก็ตีเหมือนเดิมครับ แต่รอบนี้เนี่ยจะกลายเป็นว่า all board เราเนี่ยจะบวกหมื่นแล้ว
ไม่ไหวเลย
ก็ตอนนี้จะ18ถูกไหมครับเรา ride ใหม่เราลืมกิฟเอากิฟมาคนหนึ่ง
ใช้เหลือง
กิฟให้ยงนี่ก็ได้ ตอนนี้18บวก text van 28 38มี
เข้า
force เป็น 48ได้โกงโกงขอสักได้หนึ่งเป็นคีที่
ไอคี
อือหื
ก็ trigger
อ
ได้นะ
ให้คีก่อน
ท็อป
แล้วก็ออกข้างพลังให้ข้างไปคีให้ van van ตีอาจจะเอาแบบสักคีหนึ่งแล้วก็บอร์ด
ท็อป
ให้ข้างให้หมด ทีนี้ก็ตีต่อ
ทิ้ง
ตอนนี้18ถูกไหมครับ เทคที่หน้าบอกว่าถ้าเห็น5มันบวก5,000มันยีดอก2 2เอ้ย2 3 text van ให้หมื่นหมื่นเป็น3 3 4 3ให้ force เป็น53ได้ trig 1 trig เป็น63ตีครึ่งแสน
ทำบอร์ด
มีจริง
มีจริง แล้วผมบอกเลยว่าเวลาเล่นจริงๆอะนะ ถ้าคุณ control เป็น ไล่เกรด3มาแฝดได้ ไม่เชื่อไปดูคลิป battle
อุ้ย
เออ
ก็ combo ก็จะประมาณนี้
ใช่แนะนำบอกก่อนว่า deck นี้มันเป็น deck ที่ ต้องอยู่กับมันพอประมาณก่อน ไม่ใช่ว่าใครจับแล้วก็เก่งเลย
เจ็บมือไปเดียว
เออ
พี่จะจับพี่เนี่ยกระจอกมาก
มันอาจจะยังสับสนเรื่องการที่มันนี่ชาร์จไปผิดชาร์จไปถูกอะไรเงี้ย แนะนำว่า
ใช่ใช่
เกินไปที่เหลือ
เล่นไปเรื่อยๆก่อน แม่ก็ลองดูคลิปเรา
ไว้เจอกันคลิป battle
ใช่แล้ว แล้วก็คลิปหน้าของวันริสายอื่นด้วย
ไป อุ้ย
จะเป็นสายอะไรเราติดตาม
ขี้โม
อ่าฮะบิด